เมนูง่ายๆปลาทอดผัดสมุนไพรบอกเลยว่าอร่อยมาก
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
เริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ จากนั้นก็ละลายแป้งกับน้ำมันให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลานะครับลงไปทอดได้เลยนะครับ เทคนิคนี้จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยไม่ติดกันแล้วก็น้ำมันไม่ค่อยกระเด็นนะครับนะ ทอดจนปลาของเราเนี่ยมีสีเหลืองสวยเลยนะครับนะ ไม่ต้องทอดให้กรอบนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ตักเนื้อปลานะครับขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับนะ จากนั้นก็ให้ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ตัวพริกแห้งนะครับพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็กระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมเช่นกันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับนะ แล้วก็ซอสหอยนางรมเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ จะค่อนข้างแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เค็มก็เติมน้ำปลาลงไปเพิ่มได้ตามความชอบนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้นะครับ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะ เท่านี้ก็จะได้ตัว ปลาทอดสมุนไพรแบบอร่อยๆนะครับ แบบซอสเคลือบๆนะครับนะ หอมมากๆนะครับโรยใบมะกรูดนิดนึงนะครับนะ บอกเลยว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อร่อยมากนะครับ ไปลองทำดูนะครับ